ในนี้ก็เตรียมงานวิ่งวันพรุ่งนี้นะครับผม โทษพี่ โหงาน งานใหญ่จริงนะเนี่ย โหจะอ่านข้างใน นะครับ นี่งานใหญ่นะพี่ นี่ครับ อ๋อพรุ่งนี้ไง มันคืองานอะไรพี่ มันคืองานอะไรพี่ งานวิ่ง สามสิบสามปีซุปเปอร์จิ๋วนี่ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะฮะ เขาไม่งานกี่โมงพี่
ตีสี่ครึ่งมั้งอ๋อเริ่มงานป่ะพี่
เริ่มงานครับเริ่มงาน
หกโมงครึ่ง
อ๋อหกโมงครึ่ง เขาบอกว่าเตรียมงานซุปเปอร์จิ๋ว สามสิบสามปี ใช่ป่ะพี่
ใช่ครับ
น่าสนใจนะ
ต้องเกตเสา
งานนี้สวย ทุกปี งานสวยมากขออนุญาตถ่ายก่อนนะครับ
ได้เลยครับผม
เพื่อเพื่อพรุ่งนี้ผมไม่ได้มาไง ขอขออนุญาตครับผม ขออนุญาตครับ นี่ครับผม งานกิจกรรมวิ่ง นี่ครับพี่ซุปนะฮะ นี่ครับงานสวยอลังการ ถ่ายก่อนดีกว่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมและนี่คือรายการซูเปอร์จิ๋วรายการที่ส่งเสริมความสามารถของเด็กและเยาวชน
นี่ครับ
จากก้าวแรก
พรุ่งนี้นะฮะผมเขาจะ
ที่พวกเราเชื่อมั่น
มีกิจกรรมวิ่งนะฮะตอนเช้าๆนะครับผม จะ ซูเปอร์จิ๋วนะฮะผม สามสิบสามปีซูเปอร์จิ๋วนะครับเดี๋ยวผมจะ ส่งคลิปมาได้เลยนะครับ สุดยอด นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมันชื่องาน
กระโดดเชือกสามัคคีเชือกหนึ่งเส้นเด็กสามร้อยคน
นี่งานอะไร สามสิบสามปีซุปเปอร์จิ๋วนะครับ ก็
การก้าวข้ามขีดจำกัดของเหล่าอัจฉริยะพันจิ๋ว
คุณพ่อคุณแม่สามารถพาลูกไปวิ่งได้เลยนะครับผม พรุ่งนี้งานจะได้ตอนเช้าๆนะครับ ว่าใครสามารถจะพาไปวิ่งได้ครับผม แล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับผม
พร้อมต่อยอดกระแสอันล้นหลามส่งต่อจินตนาการถึงประเทศเพื่อนบ้าน
ครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ
อินโดนีเซีย